สวัสดีครับ เมื่อวันศุกร์ที่ 17 มกราคม 2568 ที่ผ่านมา คณะกรรมาธิการการทหารและความมั่นคงของรัฐ วุฒิสภา นำทีมโดยท่านพลเอกสวัสดิ์ทัศนา ได้เดินทางไปพบปะหารือกับท่านพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเพื่อหารือข้อราชการเกี่ยวกับการจัดการสาธารณภัยของกองทัพไทยในภาพรวม และการพัฒนาขีดความสามารถในการบรรเทาสาธารณภัยและช่วยเหลือประชาชนของกองทัพไทย รวมทั้งการพัฒนาการดำเนินงานด้านไซเบอร์ของกองทัพไทยด้วย และในตอนนี้การประชุมได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมขอส่งต่อไปที่คุณสุทธิพงศ์เพื่อสรุปการหารือข้อราชการในครั้งนี้ครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้กระผมได้ติดตามคณะของสมาชิกวุฒิสภานะครับ ได้เดินทางมาหารือข้อราชการกับท่านผู้บริหารของ กองบัญชาการกองทัพไทย และที่นั่งอยู่กับผมนี้คือท่านประธานคณะกรรมาธิการการทหารและความมั่นคงของรัฐวุฒิสภา ท่านพลเอกสวัสดิ์ทัศนา สวัสดีครับพี่สวัสดิ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ วันนี้กระผมได้มีโอกาสร่วมเข้า ฟังข้อหารือราชการกับทางผู้หลักผู้ใหญ่ โดยมีท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับ ท่านพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี เป็นประธานในที่ประชุมในช่วงแรกนะครับ แล้วก็วันนี้ได้มีการพูดคุยกันถึงเรื่องบทบาทภาระหน้าที่ที่สำคัญของกองบัญชาการกองทัพไทย วันนี้พี่สวัสดิ์ได้ฟังเรื่องราวการบรรยายแล้ว รู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับ ก็ ก่อนอื่นเนี่ยก็ต้อง ผมและคณะกรรมาธิการทหารและความมั่นคงของรัฐวุฒิสภาเนี่ย
ครับ
ก็ต้องขอบคุณ นะครับท่าน พลเอก ทรงวิทย์หนุนภักดีเนี่ยซึ่งท่านเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด
ครับ
แล้วก็น้องๆในกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับ ท่านให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นแล้วก็สมเกียรติ
ครับ
นะครับ แล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องที่เรามารับฟัง ภารกิจหน้าที่หรือการปฏิบัติงานทั้งหลายแหล่นะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มาก
ใช่ครับ
เราได้รับทราบถึง อะไรหลาย ๆ อย่าง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การบรรเทาภัยพิบัติ
ครับ
การช่วยเหลือประชาชน
ครับ
การจัดตั้งหน่วยใหม่นะครับ ที่สำคัญก็คือหน่วยบัญชาการทหารไซเบอร์ นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะ เป็น กองบัญชาการกองทัพไทยใน ยุคใหม่ นะครับ ซึ่งสามารถที่จะบริหารจัดการในภัยคุกคามที่อีกรูปแบบหนึ่ง
ครับ
นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังมีในเรื่องของ นอกจากการช่วยเหลือประชาชนแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างประเทศต่างๆนะครับรวมถึงเรื่อง ที่มันเกิดอยู่ในขณะนี้
ครับ
นะครับเรื่องชายแดนไม่ว่าทางด้านตะวันตกตะวันออกต่างๆเราก็ได้มีการคุยกันแล้วก็ จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งของการมาพบมาเยี่ยมเยียนมาคุยกันมาพบปะกันเนี่ยก็คืออะไรบ้าง
ครับ
นะครับที่ ทางวุฒิสภาของเราสมาชิกวุฒิสภาของเราเนี่ย จะช่วยขับเคลื่อน
ครับ
นะครับให้บรรลุความสำเร็จเนี่ยไปได้ด้วยดี
ครับครับ
นะครับก็อย่างในวันนี้เนี่ยก็มีในเรื่องของไซเบอร์เนี่ย บุคลากร ที่จะมาปฏิบัติงานตรงนี้เนี่ยก็ต้องเป็นบุคลากรที่ ทรงคุณค่า
อืม
นะครับมากโดยความสามารถต่างๆเนี่ย
ครับ
ถ้าเราดูแลไม่ดีนะครับเขาก็อาจจะไม่ได้อยู่กับพวกเรา
สมองไหลไปครับ
อย่างนี้เป็นต้นหรือว่าที่เราเรียกกันโดยทั่วไปว่าสมองไหล
brain drain ครับครับ
เพราะฉะนั้น นอกจากจะมีความ จงรักภักดีตั้งใจจะทำเพื่อชาติบ้านเมืองแล้วเนี่ย
ครับ
มันก็ในเรื่องของ เขาเรียกอะไรอะเศรษฐกิจปากท้อง
อืม
ก็ต้องดูแลเขาด้วยนะครับอย่างนี้เป็นต้นครับ
ครับ ครับครับส่วนหนึ่งที่ผมได้ฟังการเสวนาสัมมนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการดูแล ภัยคุกคามในรูปแบบใหม่
ครับ
คือที่ผ่านมาเนี่ยกองบัญชาการกองทัพไทยเนี่ยก็ได้มีบทบาทหน้าที่ในการต่อสู้กับภัยคุกคามในหลายรูปแบบ
ครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยทราบมาว่ามันมีภัยคุกคามรูปแบบใหม่
ครับ
นะมาหลอกเอาสตังค์ call center ภัยทางไซเบอร์ ผู้เชี่ยวชาญของทางกองบัญชาการกองทัพไทยก็ได้บอกว่า ประสบการณ์จากการศึกษาคือคนที่จบมาทางด้านนี้อย่างเดียวไม่พอ
ครับ
จะต้องมาผ่านการเขาเรียกว่า ฝึกงาน โดยจะมีเวลาใช่ไหมฮะ3 หรือ 4 เดือนเนี่ยเพื่อให้มั่นใจว่าบุคลากรเราเนี่ย พร้อมจริงในการที่จะรับมือกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่นี้ตรงนี้พี่สวัสดิ์มองเป็นอย่างไรบ้างครับในมุมมองของทางวุฒิสภา
ก็ ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น เขาเรียกความชาญฉลาดของเหล่าทัพของกองบัญชาการกองทัพไทย
ครับ
คือถ้าจะพูดไปก็คือ การที่เรารู้แต่ทฤษฎีเนี่ยมันไม่พอ
อ่า ใช่ไม่พอ
จบมาเนี่ยทุกคนมี ปริญญามีประกาศมานะครับจบนู่นจบนี่จบตรีจบโทก็แล้วแต่แต่เมื่อถึงเวลาไปปฏิบัติงาน
ครับ
นะครับอาจจะไม่ได้อย่างที่
ตามเป้านะ
ตามเป้าเพราะฉะนั้น
ใช่ใช่
การมาฝึกมาอบรมเนี่ยโดยเฉพาะ ในเรื่องของไซเบอร์เนี่ยทางกองบัญชาการกองทัพไทยเนี่ย
ครับ
ก็ได้ตั้งโรงเรียนที่ สอนเรื่องนี้โดยเฉพาะโรงเรียนไซเบอร์
อืม
ผมเอาชื่อง่ายๆครับเนี่ย
Cyber School โรงเรียนไซเบอร์ โอ้ครับครับครับ
ซึ่งต้องมีการฝึกฝนต้องมีการ สอนแล้วก็โดยเฉพาะ
ครับ
ในเรื่องของการทหารเนี่ยเป็นความมั่นคงเป็นเรื่องของความมั่นคงซึ่งมีความสำคัญ
อืม ครับ
มากนะครับตรงนี้ก็ถือว่า
ครับ
ผมคิดว่ากองทัพไทยเนี่ยได้ดำเนินการตามภารกิจหน้าที่อย่างดีที่สุดแล้วก็มาถูกทางนะครับ
ครับครับในวันนี้ ในฐานะที่พี่สวัสดิ์ท่านพลเอกสวัสดิ์ทัศนานะครับมาในฐานะของหัวหน้าคณะ จากวุฒิสภานะครับในนามของประธานคณะกรรมาธิการการทหารและความมั่นคงของรัฐวุฒิสภาเนี่ย พี่มองเห็นความร่วมมือในอนาคตอย่างไรระหว่างวุฒิสภากับทางกองบัญชาการกองทัพไทยจากนี้ไปครับ
ครับ เราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกองบัญชาการกองทัพไทยหรือเหล่าทัพต่างๆเนี่ย
ครับ
เราต้องเป็นเนื้อเดียวกัน ผมได้เรียนกับ ทุกหน่วยนะครับว่า จากประสบการณ์นะครับที่เราเพิ่งเข้ามากันไม่กี่เดือนเนี่ยนะครับเราจะผ่านในเรื่องของ เขาเรียกว่าการพิจารณางบประมาณ
ครับ
อย่างที่ผ่านมาคือปี 68ซึ่งการพิจารณาตรงนั้นเนี่ยมันถือว่าผ่านขั้นตอนทั้งหมดแล้ว
ครับ
นะครับเข้าไปพิจารณาตรงนั้นก็คือเราอยากให้เพิ่มก็เพิ่มไม่ได้อยากจะลดก็ลดไม่ได้
โอ้
เพียงแต่ว่า ให้เขาเรียกให้ข้อเสนอแนะให้คำแนะนำต่างๆ แต่ว่า ถ้าในต่อไปนี้
ครับ
เราคงจะต้องมีการประสานงานกันใกล้ชิดยิ่งขึ้น
อ่า
ว่าอะไรสำคัญอะไรไม่สำคัญหรืออันไหน คือถ้าเราเห็น ตรงกัน
ครับ
ตั้งแต่หน่วยปฏิบัติจนถึงหน่วยที่ อยู่ในระดับข้างบนเนี่ยพอไปถึงพิจารณาข้างบนมันก็จะตรงกันมันก็จะง่าย
จะสะดวกครับ
มันก็จะทำให้การปฏิบัติงานหรือว่าเพราะการปฏิบัติงานทุกอย่างก็ต้องใช้งบประมาณ
จริง
นะครับถ้ามันตรงกันตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็จะ ทำให้การบริหารงบประมาณต่างเนี่ยการทำงานของเหล่าทัพเนี่ยก็มีประสิทธิภาพ
ครับครับตรงนี้ผมก็เชื่อว่า
ต้องเป็นเนื้อเดียวกันต้องเป็นเนื้อเดียวกัน
ครับครับ ขอบคุณพี่สวัสดิ์มากครับตรงนี้ผมก็เชื่อว่าด้วยระยะเวลาที่ทางคณะวุฒิสมาชิกชุดเนี้ยนะครับที่พี่สวัสดิ์บอกว่าเพิ่งเข้ามาไม่กี่เดือนเนี่ยยิ่งเวลาผ่านไปได้มีความคุ้นเคยได้มีการ ร่วมงานการประสานงานกันเนี่ยผมเชื่อเลยว่าไอ้ความคล่องตัว ก็จะมากขึ้นนะครับอันนี้ผมขอเป็นกำลังใจเชียร์ให้อีกแรงหนึ่งนะครับสุดท้ายเลยอยากจะให้ทางท่านพลเอกสวัสดิ์ได้ช่วยกรุณา PR ประชาสัมพันธ์ในงานเสวนาที่จะมีขึ้นนะครับ ในวันที่ 7 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับเป็นเสวนาทางวิชาการหัวข้อเมื่อภัยคุกคามเปลี่ยนแปลงรูปแบบเทคโนโลยีการวิจัยความมั่นคงช่วยได้จริงหรือไม่
ครับ
เชิญพี่สวัสดิ์
อันนี้เป็น
โฆษณาสักเล็กน้อยครับ
หัวข้อที่สำคัญมาก
ครับ
นะครับเพราะว่าในภัยคุกคามรูปแบบใหม่เนี่ยซึ่งมีหลากหลายนะครับ
ครับ
นอกจากที่เราปฏิบัติกันมาต่างๆเนี่ย ตรงนี้ถือว่าจะเป็นการ วิจัย
อืม
เป็นการมาพิสูจน์นะครับว่าไอ้ที่เราทำไปทั้งประสบการณ์ที่ผ่านมาหรือที่คิดไปใน อนาคตเนี่ย
ครับ
สิ่งต่างๆเหล่านี้ จะช่วยในเรื่องของ การแก้ปัญหาต่างๆเหล่านี้ได้หรือไม่ ซึ่งเราได้จัดขึ้นที่ โรงเรียนเสนาธิการทหารบก
ครับ
นะครับในวันที่ 7 กุมภาพันธ์
ครับ
2568 นี้นะครับ
ตรงกับวันศุกร์
ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภัยพิบัตินะครับการช่วยเหลือประชาชน
ครับ
ต่างๆซึ่งเป็นเรื่องสำคัญก็เชิญชวนนะครับเราจะได้ไป ช่วยกันคิดช่วยกันตรวจสอบนะครับให้ ผลที่ได้รับออกมาเนี่ยมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ
ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านพลเอกสวัสดิ์ทัศนาเป็นอย่างสูงครับที่ได้กรุณาสละเวลามาให้ข้อมูลที่น่าสนใจกับเรานะครับสุดท้ายนี้ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามชมรายการมาโดยตลอดนะครับและขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยทุกฝ่ายเลย ที่ทำงานช่วยเหลือเพื่อความปลอดภัยของประชาชนและความมั่นคงของประเทศวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ